โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าแห่งนี้เป็นโรงงานทันสกรีนเสื้อนะครับ ผมดูฮวงจุ้ยมาตั้งแต่ยังเป็นพื้นดินว่างเปล่าจนกระทั่งเสร็จเป็นโรงงาน วันนี้ได้มีโอกาสกลับมาตรวจเยี่ยม รวมถึงจะมาตั้งสิงด้วยครับ
ไปดูฮะ โอ้โหสามเครื่อง
ตรงนี้ก็จะเป็นช่างเย็บโอเคใช่ไหมครับอาจารย์ แล้วก็หลังจะเพิ่มช่างเย็บอีกต้องบนอีกที่หนึ่งครับอาจารย์
อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดู
พอดีว่าเดี๋ยวมาเพิ่มสี่คน
ครับ เนี่ยขนาดเราขึ้นมาชั้นสองก็ยังรู้สึกว่าเราไม่เจอความร้อนจากหลังคาเลยนะ แต่โต๊ะจะเล็กไปหน่อยไหม
อ๋องบตอนแรกงบหมดครับแต่ตอนนี้เริ่มมีงบแล้วครับอาจารย์ วันที่ซื้อเข้ามาเนี่ยงบเหลือน้อยก็เลยบอกว่าเอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อนครับตัวสี่พันก่อนแต่ว่าผมจองตัวสองหมื่นนะครับอาจารย์
<laughs> อ่าฮะ โอเคตั้งสิงเดี๋ยวก็มาร่วมกันทำพิธีเนาะเพราะว่าพ่อแม่ก็มาร่วมกันได้ อันนี้เครื่องอะไรนะฮะเครื่องเครื่องตัดเครื่องรีด
เครื่องรีดโลครับ มันรีดร้อนก็คือด้านในครับอาจารย์ด้านในจะเป็นพิ้นใส่กระดาษ
อืม
กระดาษมาแล้วก็จะเป็นผ้าลงกระดาษตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเครื่องร้อนเพื่อละลายหมึกจากกระดาษลงผ้าครับ
นี่
รีดรีดโลเข้าไปครับ
อันนี้เครื่องตัด
ใช่ครับอันนี้จะเป็นเครื่องตัดเลเซอร์ครับผมเอาสติ๊กเกอร์สีทูมาปิดตรงนู้นนะครับแดดมันเข้า
อ่าฮะ
ก็คือปิดเป็นให้ข้างในมองเห็นข้างนอกข้างนอกมองไม่เห็นข้างใน
ครับ ฝั่งนี้ของพื้นที่ทางด้านซ้ายมองจากด้านหน้าเข้ามา ตำแหน่งนี้เรียกตำแหน่งเฮงกัง